ห้องน้ำบ้านใครสร้างมานานกว่า สิบถึงยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าส้วมเต็มไว กดน้ำแล้วไหลลงช้า หรือมีกลิ่นเหม็นย้อนขึ้นมาจากท่อ สาเหตุที่ส้วมเต็มตันไม่ใช่เพราะน้ำ แต่เป็นเพราะกากของเสียที่สะสมอยู่ในบ่อเกรอะอัดแน่น สะสมมากเกินไปไม่ถูกย่อยสลาย เพราะหลายบ้านไม่เคยเติมจุลินทรีย์ให้ส้วม ถ้าไม่อยากให้ส้วมเต็มตันก็ต้องดูแลระบบในท่อและบ่อเกรอะเอา Geo Plus สองสูตรนี้ไปใช้ได้เลย กระปุกสีขาวสูตรย่อยสลายช่วยย่อยสลายกากของเสีย กระปุกสีดำช่วยจัดการต้นตอของกลิ่นเหม็น ใช้สองสูตรนี้คู่กันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทั้งเร่งการย่อยของเสีย และกำจัดกลิ่นได้ลึกถึงต้นตอ เริ่มใช้จากสูตรย่อยสลายก่อนแล้วตามด้วยสูตรดับกลิ่น ตักผง Geo Plus สามช้อนโต๊ะผสมน้ำสิบลิตร แล้วเทลงส้วมนี้เลย จุลินทรีย์ใน Geo Plus จะช่วยย่อยกากของเสียทำให้น้ำไหลคล่องขึ้น ยืดระยะเวลาการดูดส้วมออกไปได้นานเลย แล้วกำจัดต้นตอของกลิ่นเหม็น แนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง สามถึงห้า วัน หรือจนกว่าปัญหาจะดีขึ้น จากนั้นใช้ Geo Plus เดือนละครั้ง เพื่อป้องกันการอุดตันในระยะยาว ตอนนี้ Geo Plus มีโปรแรงเอาใจพ่อบ้านแม่บ้านซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท